ช่วงเวลาพิเศษของเจียงเทียน
เธอทำคนเดียวเหรอ มาพูดกับฉัน มา
ไม่ชอบเลย
ยังอย่าตกสิ
ผมก็มนุษยสัมพันธ์ไม่ดีพอเรื่องงานของพ่อผม ทำให้ย้ายบ้านบ่อยทุกคนเลยมองผมเป็นคนนอกไม่เป็นไรครับ
นี่มานี่มานี่
<laughs> สนุกจัง
กิจกรรมอิสระอยากเล่นอะไร
อะไรดีอะ
พวกนายไม่ซ้อมวิ่งผลัดเหรอ
ซ้อมอะไรเล่าจะซ้อมจริงเหรอคนอื่นล่ะ
เล่นบาสกันไหม
หรือเล่นวอลเลย์บอล
เราแยกย้ายกันตรงนี้เถอะ
ได้
ไม่เลวนะแต่ไม่ได้หรอกอาจารย์กลับมาจะทำไงต้องมีคำอธิบายนะ
นั่นน่ะสิ งั้นเล่นอะไรดีอะ
เกมจริงหรือท้าดีมาก
เล่นเกมจริงหรือท้า ใครพูดอะ
ไม่เลวนะ
ไม่เลวไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วอีกอย่างเรามีเพื่อนใหม่ด้วย
รับรองว่าจะขุดความลับสำคัญออกมาแน่
สังว่าง มาเล่นด้วยกัน
เร็วเร็ว
ฮะ
มาดิมา
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นเกมจริงหรือท้านานสุดที่เธอ ท้องผูกคือกี่วัน
โอ้
ผ่านได้ไหม เธอเป็นแฟนฉันให้ผ่านได้ ใจเย็นใจเย็น
เรียงความให้ความสำคัญกับความคิด ไม่ใช่สื่อสารตรงๆเช่นการวางมือบนบ่าใครสักคน หมายความว่ารู้สึก สนิทใจกับคนคนนั้นแล้ว
อันนี้ขอบใจนะ
จริงหรือท้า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 
ฉันเลือกท้า
เลือกท้า
ได้เว้ยเฮ้ย